มอบไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เพลิน Channel พาคุณผู้ชมมาดูการแข่งขันกรีฑา
รายการต่อๆมาก็เรียนเชิญนะครับคุณครู นะครับที่ควบคุมทีมนะครับรู้ว่านักกีฬาตัวเองได้รางวัลก็ตามมาเลยนะครับติดต่อขอรับรางวัล
นักศึกษาสกรนะคะหรือว่ากศนเดิมนะคะ เป็นการแข่งขัน กรีฑาแปดร้อยเมตรนักศึกษาชายนะคะซึ่งมี
กับทางเจ้าหน้าที่เรานะครับคอย standby นะครับให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือท่านอยู่นะครับ
นักศึกษาของสกรอำเภอไพรบึงนะคะเข้าร่วมกัน
เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้
แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ
มอบเหรียญรางวัลนะครับเป็นถ้วยรวม
เบอร์สองค่ะเบอร์สองเสื้อสีแสดเบอร์สองค่ะคุณผู้ชม
กีฬาแต่ละประเภทเท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาและก็เดินทางกลับบ้าน
ด้านหลังจะเป็นสกรีน
ของพวกเรานะครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะ
บนอำนาจยโสศรีสะเกษ
เดี๋ยวมาลุ้นนักศึกษากันนะคะ
นะครับ
ว่าจะ แข่งขันได้ชนะไหมศรีสะเกษมีอยู่สองคนนะคะที่เข้า
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑาสกรสามเหลี่ยมมรกตเกมครับรายการที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
รับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะดูรอลุ้นกับนักศึกษาส่งกำลังใจให้นักศึกษาของเรานะคะ
วิ่งสี่ร้อยเมตร นักศึกษาชายรอบชิงชนะเลิศครับ ช่องวิ่งที่หกครับโอ้ช่องวิ่งที่ไอ ช่องวิ่งที่หนึ่งครับศรีสะเกษครับ ช่องวิ่งที่สองครับอุบลราชธานี ช่องวิ่งที่สี่พงศกรยโสธรครับ ช่องวิ่งที่สี่ครับวุฒิชัยศรีสะเกษ ช่องวิ่งที่เจ็ดเสกสรรครับอุบลราชธานีและช่องวิ่งที่เจ็ดครับสราวุธครับจากยโสธร
ลุ้นนักศึกษาเรานะคะ ศรีสะเกษก็จะเป็น หมายเลขสองแล้วก็หมายเลขห้านะคะ ไปลูก
ไปแล้วครับหนึ่งศูนย์เจ็ดครับสี่ร้อยเมตรนักศึกษาชายรอบชิงนะครับดูกันหนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับ
ไปบึงสู้สู้ครับผ ม ไปบึงไปบึง ศรีสะเก
เขาบอกว่ารวดเดียวพี่
ษ
เอาไหมครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยครับหนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับนักศึกษาชาย
ศรีสะเก ษ ศรีสะเกษลูกศรีสะเก ษ
ทางตรงสองร้อยเมตรครับยังดูไม่ออกครับไม่สามารถจับลูกได้ครับตอนนี้ศรีสะเกษน่าจะแซง
ไปบึงไปบึง ไปบึงไป บึง ไป บึงไปบึง
ช่องวิ่งที่หนึ่งครับศรีสะเกษ
ไปบึง
ตามด้วยช่องวิ่งที่เจ็ดครับจาก
ไอ้ยา ไปบึงไปบึง
ยโสธรครับ ทางตรงครับ
ไปบึงไปบึง
ร้อยเมตรสุดท้ายครับหนึ่งรอบสนามเท่านั้นครับหนึ่งกับสองไปต่อครับศรีสะเกษยังนำ
ไปบึง ศรีสะเกษ
ตามด้วยตอนนี้อุบลแซงครับอุบลศรีสะเกษยโสครับ
ศรีสะเก ษ ศรีสะเก ษ ศรีสะเก
ศรีสะเกษ
ษ
โอ้โหครับหนึ่งกับสองสูสีครับ
ศรีสะเก ษ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษโอ้โหครับอุบลจะแซงครับ
ศรีสะเกษศรีสะเกษศรีสะเกษอ้าศรีสะเกษศรีสะเกษอ้ายอ้าย
ศรีสะเกษ โอ้โหครับ อุบลราชธานีครับ